สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมีนนะครับผม วันนี้เรามาดูไพ่กันนะ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านด้วยนะครับ ราศีมีน ต้องพบเจอกับอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ วันนี้จะใช้ไพ่ทั้งหมด 12 ใบนะครับ ราศีมีนนะ นักเรียนนักศึกษาลองดู แล้วคิดตามนะ ลองดูคำพยากรณ์ลองว่าจะออกมาเป็นแบบไหนบ้าง โอเค ไพ่ตัวตน ไพ่ตัวตน เป็นจัตติก ไพ่ตัวตนเป็นจัตติก คือกำลังคิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ คิด คือไพ่จัตติกเป็นเรื่องของการคิดอะคิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำ คิดแต่ไม่ได้ลงมือทำ แล้วมันหมายความว่าไง คิดแต่ไม่ได้ลงมือทำ คือ เหมือนยังอะไรอาวรณ์ยังคิดไม่ตรง คิดแล้วคิดอีกอะไรอย่างเงี้ย มันลักษณะความคิดที่ยังตัดไม่ขาด ยังคิดว่า เอ๊ะ มันจะยังไงดี คิดกลับไปกลับมาเป็นเรื่องของความคิด คิดกลับไปกลับมา คิดซ้ำคิดซ้อน คิดว่าจะทำแต่ก็ยังไม่ได้ลงมือทำ คิดว่าจะทำแต่ก็ยังไม่ได้ลงมือทำ ทีนี้มันมีในเรื่องของ สามดาบสามดาบที่เข้ามาเป็นใบสรุปอะมันเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลง มันจะเป็นอกหักเสียใจก็ได้นะคุณกำลังอาจเนี่ย จัตติกกับสามดาบเนี่ยเป็นลักษณะของ นอยอะความคิดนอยยังจมอยู่กับความคิด ยังจมอยู่กับเรื่อง ความไม่สมหวังราศีมีนนะตอนนี้นะตัวคุณเองอะ มันมีได้หลายแบบสามดาบไม่สมหวังในความรักไม่สมหวังในหน้าที่การงาน ไม่สมหวังในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ จัตติกมันเป็นการคิดมาก มันจะสัมพันธ์กันนะคิดมากคิดจะเปลี่ยนแปลงก็ได้คิดที่จะเลิกก็ได้ ถ้าเป็นความรักก็คิดอยากจะเลิก ถ้าเป็นงานก็คิดว่าจะไม่อยากทำงานนี้แล้ว ถ้าคิดเกี่ยวกับสิ่งของคือไม่อยากได้สิ่งของนี้แล้ว อันนี้มีความเป็นไปได้ หรืออาจอยากจะเปลี่ยนนัดก็ได้นะเลื่อนนัด ตัวคุณเองอาจจะคิดเกี่ยวกับขอเลื่อนเช่นถ้าตัวคุณเองอาจจะไปขึ้นศาล คุณก็อาจจะขอเลื่อนวันนี้ไม่สะดวกเลื่อนเป็นวันอื่นได้ไหม ถ้าจะไปติดต่อราชการขึ้นศาลเนี่ยเกี่ยวกับการตัดสินคดีความ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการเลื่อนวันเลื่อนกำหนดเลื่อนเวลาเดินทาง เพราะสามดาบคือการเปลี่ยนแปลงจากบุคคลที่สาม มีการเปลี่ยนแปลงมีการเลื่อน ทีนี้เรามาดูกัน1ไม้กับ10ไม้1ไม้ มันมีเรื่องของ งานใหม่ งานที่กำลังจะไปทำใหม่ ไม้หนึ่งไม้เท้านะไม้เกี่ยวกับเรื่องงานงานที่จะทำใหม่เนี่ยสาหัสสากรรจ์มากหนักมาก หรือคุณกำลังจะคิดเรื่องงานก็ได้ว่างานใหม่ดีไหม กำลังคิดถึงว่า งานที่ทำอยู่อะ งานเก่าที่ทำอยู่ มันไม่ work มันไม่โอเคมันไม่ work คุณอยากจะเปลี่ยนใจ ไปทำงานใหม่แต่คุณก็ห่วงเรื่องความลำบาก กลัวเหนื่อยกลัวลำบากกลัวจะต้องทำเองหมด แต่ในความกลัวนั้นน่ะคุณก็ยังคิดว่าคุณอยากได้งานที่คุณอยากจะทำเองโดยไม่ต้องไปพึ่งพาใคร นักเรียนนักศึกษาอันนี้สามารถแปลเป็นแบบนี้ได้ กำลังคิดว่าอยากจะได้งานใหม่ที่ฉันอยากทำคนเดียวไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายกับใคร เราสามารถออกมาเป็นแบบนี้ได้ มีไพ่ของเรื่องเหรียญ สองเหรียญคือเรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่ต้อง balance ปรับ balance ให้สมดุลก็คือมีรายรับรายจ่าย แต่คุณก็หวังว่าอยากจะ มันมีลักษณะคือ ปัญหาเรื่องการเงินนะเพราะว่าคุณไปเปย์ ไปให้ใครมากจนเกินไป มันถึงทำให้ตัวคุณต้องหมุนเงินอยู่เป็นระวิงตอนนี้ ในสภาวะของการเงินนะในสภาวะการเงิน การเงินเนี่ยเหมือนต้องเอาเงินไปให้ใครสักคนหนึ่ง แล้วทำให้คุณรู้สึกว่ากำลังจะเดือดร้อน แค่กำลังนะเพราะว่าสองเหรียญยังเป็นเงินหมุนอยู่ยังเป็นเงินที่มีรับมีจ่ายมีเข้ามีออกแต่คุณแค่อาจจะกังวลเรื่องเงินเก็บว่าเงินเก็บมันน้อยลง หรือว่ากังวลว่าจะหางานใหม่มาทำเพิ่มคุณอยากจะทำงานเยอะๆเพื่อจะเอาเงินมาใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่าง มันมีในเรื่องของความรัก ไพ่ถ้วยเป็นลักษณะของความรักและความรู้สึก สี่ถ้วยนี้หมายถึงว่าคุณกำลังคิดตีเกี่ยวกับเรื่องของความรักความรู้สึกที่มีใครบางคนหยิบยื่นเอามาให้คุณ คุณอาจจะต้อง เขาเรียกว่าเริ่มต้นที่จะ ศึกษาดูใจกันใหม่ หรือให้โอกาสกันใหม่เพราะว่า The Tower อ่ะมันเป็นเหมือนคุณตั้งกำแพงไว้อ่ะเสร็จแล้วคุณก็พัง กำแพงนั้นลงไปกำแพงภายในจิตใจที่ปิดกั้นลงไปแล้วคุณก็ก่อเกิดความ เขาเรียกว่าก่อเกิดความรู้สึกใหม่ เหมือนมีคนจะมา ชอบคุณหรือเปล่าแล้วคุณก็เหมือนเมื่อก่อนไม่ชอบแต่ตอนนี้รู้สึกว่า จะเริ่มชอบขึ้นมาแล้ว อันนี้สามารถแปลเป็นอย่างนี้ได้นะ แต่มันก็มีแต่ด้วยแล้วว่า Hermit ขึ้นมาเนี่ย การที่คุณไม่รับเนี่ยเพราะว่าคุณอาจจะ กำลังดูอยู่ มีหลายคนให้เปรียบเทียบ ให้ระวังเรื่องมือที่สาม เห็นไหมสุดท้ายกลับมาความรักระวังเรื่องมือที่สามจะโกง มีการเกี่ยวกับเรื่องของการทรยศหักหลังการไม่ไว้วางใจ คุณอาจจะเป็นมือที่สามหรือเขาอาจจะเป็นมือที่สาม แต่ไพ่แหละบอกว่าให้คุณระวังเรื่องมือที่สาม มันจะทำให้คุณผิดหวังได้ นั่นแสดงว่า มือที่สามไม่ได้เกิดจากคุณแล้วอาจจะ มันก็เป็นไปได้นะถ้ามองสลับกันอะมันเป็นได้สองแบบ ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วอะ ก็ต้องระวังเรื่องมือที่สาม แต่ ตัวคุณเองอะก็อาจจะไปชอบใครอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นมือที่สามสำหรับคุณงงไหม ถ้าดูภาพรวมมันเป็นเรื่องของความรักคุณกำลังตัดใจเลือกคนใดคนหนึ่ง เอางี้ เดี๋ยวนักเรียนนักศึกษาดูนะถ้าเป็นผมมองว่าไพ่เนี้ยในเรื่องของความรักมันโดดเด่นมากเลย อะไรอาวรณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักมีคนใหม่เข้ามาแต่คุณก็ยังต้อง คนใหม่คนเนี้ยคนใหม่เข้ามาเนี้ย การเข้ามาของเขาอ่ะ คุณก็ต้องดูแล take care เขาทุกอย่าง คุณต้องควักเนื้อ <laughs> ควักเงินไปเปย์เขาด้วยนะ แต่บางครั้งอ่ะเขาก็ส่งความรู้สึกให้คุณมาไม่ดี แล้วทำให้คุณอยากจะทิ้งอยากจะเลิกแล้วคุณก็มองหากับ ตัวเลือกที่คุณมีหลายๆคน สุดท้ายแล้วอ่ะเนี่ยคุณก็จะ ถูกกระทำย่ำยีทางจิตใจ ระวังเรื่องมือที่สาม ผมว่าเหมือนชาวราศีมีนคุณกำลัง ถ้าอยู่ในภาวะเหมือนอยู่ในสภาวะถูกทิ้ง อกหักมีคนคิดไม่ซื่อคิดไม่ตรง กับความรู้สึกเอาความรู้สึกคนมาล้อเล่นโอเค โหถ้าแปลเป็นความรัก โหดเหมือนกันนะ รู้สึกจะเป็นความรักที่โหดเหมือนกันแต่ จัสติกเนี้ย มันเหมือนคุณคิดจะตัดอยู่แล้วไงคุณไม่ได้ไปซึมเศร้าคุณไม่ได้ไป ฟูไฟร้องไห้เพราะมันไม่มีฮอร์โมนขึ้นมา มันไม่ใช่อารมณ์ที่จะมาฟูมฟายนะมันเป็นการตัดสินใจว่าฉันจะเลิกคนนี้แล้วฉันจะไปคบคนใหม่แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าไอ้คนใหม่เนี่ยที่เข้ามามันจะดีไหม เพราะมันมีในเรื่องของต้องมีแบบว่า ถึงอาจจะเลิกไปแล้วแต่คุณก็ยังส่งเสียคนเก่าอยู่ มันมีไพ่ของหน้าภาระรับผิดชอบมีการให้เงิน แต่มันมีความรู้สึกไม่พอใจอะไรสักอย่างจึงต้องมีการเปลี่ยนแปลง Hermit 8ไม้เนี่ยดูไว้หลายคน ดูไว้หลายคน3ไม้7ดาบเนี่ยมันเป็นเรื่องของมือที่3แน่นอนอยู่แล้วถ้าเป็นความรัก3ดาบไม่ต้องพูดถึงนักเรียนนักศึกษาเข้าใจได้ เราก็ต้องมาดูว่าความรักทั้งหมดเนี่ยในตัวของราศีมีนนะ เป็นความรัก แบบไหนแบบมือที่3ไปแย่งชิงไหมหรือว่าตัวเองเป็นฝ่ายกระทำ โอเคนะถ้าเป็นความรักก็จะออกแนวประมาณนี้มีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องรู้สึกไม่สบายใจ โอเคแหละ แต่ถ้าเราดูเป็นบุคคลทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับความรัก บุคคลทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับความรักราศีมีนนะคุณตัดสินใจที่จะ หางานใหม่ เพราะว่าคุณต้องการใช้จ่ายเงินที่มากขึ้น หางานใหม่อยากจะทำงานเองอยากจะรับผิดชอบเขาเรียกว่าอยากทำหลายๆงานเพื่อให้ได้เงินมาใช้จ่ายแต่คุณก็กำลังคิดว่าที่นั่นดีไหมที่นี่ดีไหมกำลัง เขาเรียกว่าเปรียบเทียบหาสถานที่ทำงานหางานหาอาชีพบางคนบางท่านยังไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบทำงานอะไรหรือกำลังคิดหาแนวทางเป็นของตัวเองมีการไปปรึกษาผู้รู้หลายๆคนเกี่ยวกับเรื่องการขยายงานการว่าฉันจะทำอาชีพอะไรดี มันมีการของการวางแผน และเรื่องของการกำหนดระยะเวลาบางครั้งเวลา มันก็ไม่แน่นอน คุณกำลังประวิงหรือกำลัง รอเวลาที่มันไม่แน่นอนสักทีหนึ่งมันมีความไม่แน่นอนแล้วคุณอยากจะตัดสินใจเช่นอยากจะออกจากงานแต่ตอนนี้ยังออกไม่ได้เพราะว่าที่ใหม่ก็ยังไม่ชัดเจนอยากจะลงทุนทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งแต่คุณก็ยังไม่รู้ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ยังมองหาแล้วก็ยังศึกษาค้นคว้าว่างานใหม่อาชีพใหม่ที่คุณจะทำนั้นน่ะมันจะ ต้องไปแข่งขันกับใครจะต้องขยับขยายยังไงคุณจำเป็นก็ต้องหาผู้รู้หากุญซือในการปรึกษา ถ้าบางคนบางท่าน ผมมองว่า อาชีพถ้าอาชีพของชาวราศีมีนนะ ตอนนี้ถ้าคุณมีคำถามถามว่าราศีมีนฉันจะทำอะไรดี บางท่าน เอาบางคนนะเพราะว่าทำไม่ได้ทุกคนอาชีพนี้คือการ ตอกเสาเข็ม ธุรกิจเสาเข็มอะ พอนึกออกไหมพอนักเรียนศึกษาพอนึกออกไหมสามดาบเนี่ยผมเคยเจอมาคือธุรกิจเสาเข็มตอกเสาเข็มให้กับบ้าน เกี่ยวกับนั่นแหละเกี่ยวกับธุรกิจวางรากฐานต่อเติมบ้านคุณกำลังคิดอยู่ว่าคุณน่ะ คิดอยู่ว่าคุณจะทำงานเกี่ยวกับการต่อเติมบ้านไหมแล้วคุณก็จะโฟกัสไปที่เรื่องของการตอกเสาเข็ม เนี่ยมันแปลไปได้ถึงขนาดนี้เลยนะ ถ้าราศีมีน เรามาวิเคราะห์กันนะนักเรียนนักศึกษาถ้าราศีมีนมีคำถามถามว่าฉันอยากจะทำอาชีพอะไรดี มันก็มีไม่กี่คนอ่ะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการต่อเติมบ้านตอนก็ต่อเติมบ้านอ่ะเป็นฟังก์ชันของเสาเข็ม คุณต้องไปรับงานตอกเสาเข็มไปว่าจ้างไปดีลกับบริษัทแล้วคุณก็เป็นเอเจนต์เป็นนายหน้าหรือเป็นผู้รับเหมา เป็นผู้รับเหมาต่อเติมบ้านได้ หรือบางคนบางท่าน เราว่ากันเป็นธุรกิจไปนะ ต่อเติมทำเสาเข็มคุณมีเกณฑ์ทำได้ราศีมีน บางคนบางท่านไม่ถนัดในเรื่องของการทำเสาเข็มมันเป็นฟังก์ชันใหญ่ ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางล่ะราศีมีนคุณจะทำอะไรดีคุณกำลังตัดสินใจที่จะทำเกี่ยวกับของมีคม อุปกรณ์ทำครัว การหั่น เกี่ยวกับเครื่องมือของมีคม มีด กรรไกร เข็มเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับอาชีพใหม่ของคุณ มีการแบบว่าซื้อขายของเก่าด้วยนะอุปกรณ์เครื่องมือเนี้ยอุปกรณ์เครื่องมือของมีคมที่เป็นของมือสอง ของไม่ใช้แล้ว คุณลองไปดูนะธุรกิจพวกนี้สามารถทำได้ ถ้าเป็นเรื่องของแนวอาชีพ ไพ่ดาบมันเป็นไพ่ของอุปสรรคปัญหา ของมีคมอุปสรรคปัญหา ปัญญาความรู้ ปัญญาความรู้เลยนะเชื่อเฉือนกันด้วยปัญญา บางคนบางท่านมีเกณฑ์กำลังตัดสินใจที่จะขายหนังสือมือสอง เปิดร้านหนังสือมือสองหรือทำเป็นคาเฟ่ ที่มีหนังสือมือสองเข้ามาร่วมด้วยได้ราศีมีนทำได้ ไอ้นี่ยังทำได้เลยมองแล้วนะเกี่ยวกับการใช้มีดใช่ไหมอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะแซลมอนย่างแซลมอน ดองซีอิ๊วอันนี้ก็มีความเป็นไปได้เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของของมีคม เนี่ย เพราะว่าผมดูแล้วเหมือน มัน ไพ่ออกมาเป็นลักษณะของไพ่อาชีพการงานค้นหาตัวตน ได้อยู่ความรักเราก็บอกไปแล้วต้นคลิปเรื่องความรัก ถ้าเป็นเรื่องการเรียนล่ะ ถ้าเป็นการเรียนอะ เหมือนคุณ ไม่ค่อยชอบกับครูคนใหม่อาจารย์คนใหม่หรือติวเตอร์คนใหม่คุณกำลังหาติวเตอร์คนอื่นๆที่คิดว่า ให้ความรู้คุณได้มากกว่านี้ คุณคิดว่าครูคนเก่าติวเตอร์คนเก่าอะ ไม่ค่อยตอบโจทย์ไม่ค่อยถูกจริตกับคุณสักเท่าไหร่ แต่คุณก็ต้องเรียนไปเพราะคุณก็รู้สึกว่าเสียดายตังค์เพราะให้เงินไปแล้วยังไงก็ต้องเรียนให้จบแต่คุณก็ไม่ค่อย happy กับการเรียนเท่าไหร่นัก ในเรื่องงานมีอะไรเพิ่มไหม เรื่องงานอะส่วนใหญ่แล้วอะคุณกำลังคิดหากำลังปรึกษาเรื่องงานคุณอยากมีเรื่องงานใหม่ที่อยากจะทำเองโดยที่ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครเลย ไม่อยากทำงานองค์กรด้วยนะดูแล้วถ้าทางไม่อยากจะทำงานองค์กรอยากจะทำงานที่เป็นฟรีแลนซ์งานทำคนเดียว แต่มันมีงานหลายอย่างที่ต้องทำแล้วก็ต้องศึกษาข้อมูลแล้วก็กำลังเปรียบเทียบอยู่ว่าอยากจะทำอะไรดีมันเป็นลักษณะของการตอนนี้คุณอาจจะ search หาข้อมูลอยู่นะ กำลัง search สไลด์หาข้อมูลอยู่ว่า เอ๊ะอยากจะทำงานอะไรหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะงานที่ทำอยู่อ่ะ คุณอาจจะมีงานที่1งานที่2คุณกำลังหางานที่3วางแผนอยู่ว่างานที่3ของคุณคืออะไร แต่งานเนี้ยมันต้องมี มันต้องเขาเรียกว่าเป็นที่มาของรายได้อะเพราะว่าค่อนข้างรายจ่ายคุณค่อนข้างเยอะอยู่นะ มันเป็นรายจ่ายที่จำเป็น6เหรียญคือรายจ่ายที่จำเป็นมากๆเลยเพราะว่ามันมีตาชั่งแล้วจำเป็นต้องจ่ายแล้วก็จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวก็ได้นะ6เหรียญเป็นเรื่องของความสุขส่วนตัวได้รายจ่ายเพื่อความสุขส่วนตัว แต่ตอนนี้เหมือนราศีมีนคุณกำลังคิดหนักคิดมาก มันคือมันมีตัดสินใจแล้วใช่ไหมตัดสินใจแล้วยังมีเรื่องของความคิด เหมือนเจออะไรมาสักอย่างหนึ่งเหมือนเจอเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีสักอย่างหนึ่งไม่ค่อยสบายใจหรือว่าเจ๊ง เจ๊งพังธุรกิจเจ๊งธุรกิจของเก่ามันไม่ค่อยดีแล้วอยากจะสร้างใหม่ อยากจะล้างกระดานเริ่มต้นใหม่ แต่ให้ระวังราศีมีนนะราศีมีนระวังคุณจะหมดตัวเกี่ยวกับเรื่องของการพนันออนไลน์ ราศีมีนบางคนอ่ะใครที่กำลังเล่นการพนันออนไลน์อยู่อ่ะคุณอาจจะเคยเจอประสบการณ์นี้มาก่อน The Tower 8 ไม้ 7 ดาบ ตามด้วย 3 ดาบมันเป็นเรื่องของการเสียพนันออนไลน์นะเล่นหวยออนไลน์หรือว่าการพนันออนไลน์หรือถูกการโกงจากการทำธุรกิจออนไลน์ ถูกเขาโกงมา หรือบางครั้งคุณได้แต่คุณได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยคุณไม่ happy มันทำให้คุณรู้สึก ความรู้สึกมัน fail นะเนี่ยสี่ถ้วย The Tower fail มันมีเรื่องของการพนันออนไลน์เข้ามาเรื่องเงินออนไลน์อาจจะมีคนมาขอยืมเงินก็ได้แล้วเขาไม่จ่ายเงินคุณแล้วคุณก็ไม่รู้จะตามทวงยังไง บางคนให้ยืมไปแล้วหายชิ่งหนีหายไปเลย เพราะมันมีเรื่องหลายเรื่องให้ต้องคิดนะ ไพ่มันแปลได้หลายแบบเพราะว่าในราศีมีน แต่ละคนมันคนเยอะคนจำนวนเยอะปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ทีนี้เราจะมาอ่านเราก็จะดึง keyword ขึ้นมาแล้วก็ดูความเป็นไปได้แล้วมาวิเคราะห์กันว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างแต่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นน่ะเราไม่ได้ให้คุณต้องมานอย ให้คุณมาผิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้กับฉันเหรอไม่ใช่นะแต่เราดูไพ่ แล้วเรามาวางแผนแล้วว่าเหตุการณ์เนี้ยมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดกับเราไหม ถ้าเกิดขึ้นเราก็ต้องมีแผนระวังป้องกัน แต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็โอเคก็ดีไปเราก็อ่านเป็นในรูปแบบของอย่างอื่นเราก็มาดูแมสเสจข้อความว่าไพ่บอกอะไรมาได้อีกเราก็ค่อยๆขุดข้อมูลมาให้ตรงกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ของเรา ถ้ามันไม่ตรงเราก็ไม่จำเป็นเช่นฉันอยู่คนเดียวมีความสุขเราก็ไม่ต้องไปขุดในเรื่องของมือที่สามขึ้นมานึกออกไหม ไม่งั้นถ้าเราไปขุดเราอยู่คนเดียวไปขุดมือที่สามมันไพ่มันก็ไม่ตรงใช่ไหมล่ะ เช่นผมตอนนี้ที่ตัวอย่างที่กำลังดูให้ราศีมีนนะ เราก็ไปดูในฝั่งของคนอยากทำงาน สามดาบ อย่างที่บอกข้อมูลไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเสาเข็มก็ได้ซึ่งคนที่กำลังเป็นผู้รับเหมาอาจจะมาดูคลิปนี้แล้วบอกเอ้ยฉันอยากจะทำอาชีพอะไรดีปรากฏว่าเสาเข็มมันก็กำลังอยู่ในไอเดียที่เขากำลังศึกษาหาความรู้หรือเด็กที่เป็นพวกวิศวะโยธาหรือคนที่ทำรับเหมาก่อสร้าง อยากจะอัปเกรดผลงานอาจจะต่อยอดผลงานมันก็มามีความรู้สึกว่าไพ่ทาโร่บอกมามีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง การดูภาพรวมเนี่ยเราต้องตีลงวงกว้างๆนิดหนึ่ง อาจจะต้องใช้เวลาในการดึงข้อมูลมา เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าคำถามเนี่ยมันเกิดขึ้นกับใครบ้างจะไปตรงโดนกับความรู้สึกของใครไอเดียของใครบ้าง แต่อย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องของการพนันออนไลน์มาด้วยเสียเงินเพราะออนไลน์ หรืออาจจะมีการสั่งซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วได้ของมาไม่ถูกใจเนี่ยสามดาบคือไม่ถูกใจ จัตติคิดโหลูกนี้ไม่น่าสั่งเลยเนี่ยได้ของมาไม่ถูกใจอันนี้มีสามารถแปลเป็นแบบนี้ได้ ราศีมีนอาจจะได้ของไม่ถูกใจนะถ้าคุณมีการสั่งซื้อออนไลน์คุณจะรู้สึกเสียดายเงินนะ เป็นของอาจจะเป็นของใหม่ที่คุณสั่งออนไลน์มา ของเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้งานแต่ปรากฏว่ามันมาแล้วมันไม่ถูกใจ คุณก็เลยต้องสั่งอันใหม่ อย่างนี้ก็ได้เนี่ยกำลังนั่งดูโอ้ยได้ของมาไม่ถูกใจฉันต้องกลับไปนั่งหามาใหม่ละสั่งอันใหม่แล้วเอาที่มันดีเอาที่มันใช่เสียดายเงินจ่ายเงินไปแล้วจะรู้สึกผิดหวังเฟล ต้องมานั่งหาอันใหม่หาหลายๆเจ้าลองเปรียบเทียบดูซิว่าได้ไหมจะโดนเขาโกงไหม ของจะตรงสั่งมาตรงปกไหม เหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นได้กับชาวราศีมีน ถ้าเป็นเรื่องงาน งานที่ขยับขยายงานที่ทำอยู่ระวังเพื่อนร่วมงานโกงหักหลังเลยมีคนยักยอกเงินทอนยักยอกเงินในกระบะ ระวังเรื่องเงิน ระวังเรื่องคนโกง งานที่ทำอยู่อาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะงานใหม่ที่กำลังบุกลุยกำลังที่จะคุณจะมีไอเดียสร้างงานใหม่งานนี้อาจจะต้องทำให้คุณเหนื่อยเพราะคุณต้องวิ่งเต้น หลายอย่างรับผิดชอบหลายอย่าง การเงินยังพอหมุนได้มีให้จ่ายอยู่ อาจจะมีเรื่องมาให้ไม่สบายใจอาจจะต้องมาล้มล้างความคิดเดิม แล้วทำความคิดใหม่ กำลังตัดสินใจกำลังอยู่ในช่วงการตัดสินใจ มีการเสิร์ชหาข้อมูลการเปรียบเทียบเปรียบต่างเรื่องงานเรื่องอุปกรณ์ บางคนบางท่านอาจจะซื้อของแบบว่าอาจจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานใหม่ ครั้งแรกอาจจะได้ของไม่ดีไม่ถูกใจไม่ตรงปกแต่คุณก็กำลังจะหาซื้อใหม่อะ ซื้อใหม่ที่มันดีกว่าเดิม บางคนบางท่านนะซื้อหลอดไฟแล้วได้หลอดไฟไม่ตรงสเปค คุณก็เลยรู้สึกเสียใจ แล้วคุณกำลังหาหลอดไฟใหม่ที่มันตรงความต้องการของคุณ <laughs> มีนะมีโอกาสเป็นไปได้ The Hermit หมายถึงว่าหาแสงไฟก็ได้นะ เกี่ยวข้องกับหลอดไฟ หรือบางคนบางท่านมีการรู้สึกว่าไปรับเหมา ไปจ้างผู้รับเหมามาต่อเติมบ้านแล้วผู้รับเหมาทำไม่ดีกับคุณคุณก็เลยหาผู้รับเหมาใหม่ อันนี้ก็เป็นไปได้ เอาละโอเคแหละน่าจะเพียงพอข้อมูลสำหรับชาวราศีมีนละแล้วนักเรียนนักศึกษาก็ค่อยๆอ่านค่อยๆดูไพ่ อาจจะต้องผ่านประสบการณ์ ค่อนข้างเยอะค่อนข้างนานต้องดูเคสจำนวนเยอะๆ ดูเขาเรียกว่าอะไรต้องผ่านผู้คนจำนวนเยอะๆพูดคุยกับผู้คนจำนวนเยอะๆแล้วเราก็จะได้ keyword ใหม่ๆอย่างเนี้ยที่ผมบอกอะของมีคม ใช่ไหมสามดาบของมีคมเสาเข็มอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยแปดไม้เนี่ยอาจจะเป็นพนันออนไลน์อะไรเงี้ย นะนักเรียนนักศึกษา สำหรับราศีมีนก็น่าจะพอมีแนวทางมีแผนการมีข้อคิดอาจจะได้ข้อสรุปเกี่ยวกับการทำงานเพิ่มการใช้ชีวิตเพิ่มนะโอเคจบแล้ว ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ ใครมีคำถามก็มาปรึกษาได้นะเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ